สวัสดีค่ะ ปวดขา วันนี้เดินมาก นั่งกะโอย นั่งกะโอย เดินกะโอยเท่าแล้วเนาะ ทำขนมวนไปค่ะ กลับจากทำงานถึงบ้าน กินข้าวไม่ได้กินข้าวเที่ยง กินข้าวเสร็จไปนอนดูทีวีพักผ่อน เสร็จแล้วก็มาทำขนม อบขนม ขนมยังอยู่ในเตาอบนะจ๊ะ กำลังฟูฟ่อง ให้มันหน้าแตกพอดีก่อน โอ้ย ลูกชายก็จะกินกะเพราหมูกรอบ ดูบอกยังไม่ทำให้หรอก เหนื่อย หมูกรอบมีแล้ว ค่อยทำไข่ที่ทำขนม เปลือกไข่เก็บเอาไว้ทำเป็นปุ๋ยต้นไม้ หน่อไม้ หน่อไม้ปี๊บซื้อมาแล้วก็อุ่นเอาไว้ งานเยอะแยะ อีกสักแป๊บหนึ่งขนมให้มันเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอีกหน่อยนึง ค่อยเอาออก นี่แหละอยู่บ้านก็เป็นอย่างนี้แหละจ้า ทำนู่นนี่นั่นกินตามภาษา <coughs> กินจนอ้วน อยู่ในครัว ครัวเสร็จแล้วก็ทีวี ซักผ้าด้วย ห้องซักผ้าผ้าเต็มเลย ห้องซักผ้า ดูทีวี รู้สึกว่าเมื่อกี้เห็นแบบหิมะตกอยู่มั้ง รู้สึกหนาวหนาวไม่ใช่หรอ เนี่ย จริงด้วย หิมะตก ขาว หิมะตก ตกมาเยอะๆเธอพระคุณทูนหัว สงสัยจะตกเนี่ย ตกทั้งคืนแน่เลย ปล่อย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  ลูกชายก็ทำรถให้เพื่อนในโรง ลงทำรถไฟเปิด หิมะตก หิมะตก มันก็ไม่ตักหิมะในลูกเนี่ย เดี๋ยวพ่อมันมาก็บ่นอีก ถ้าพรุ่งนี้มีเยอะจะเอาไปตักให้ดูนะ รองเท้าก็ไม่ใส่ หาเรื่องให้ใส่เลย หิมะ เนี่ยก็จะตักไถแบบนี้แหละ ถ่ายให้ดูเฉยๆ ถ่ายเล่นๆเลย เย็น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  พรุ่งนี้ก่อน พรุ่งนี้ก่อน โอเค โอเค เข้าบ้านดีกว่าเด้อ หิมะลง โอเค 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 ไปดูขนมกันดีกว่า ใช้ได้หรือยัง ใช้ได้หรือยัง ขนมออกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปนั่งดูหนัง อ๋อ น้ำตาลอีกหน่อย โอเคนะจ๊ะ ก็นี่แหละ อยู่บ้านก็ทำวนไปอย่างนี้แหละจ้ะ ผลไม้ก็มีแล้ว มาแล้วก็แก๊กก็แก๊ก เดี๋ยวต้องผัดกะเพราให้มัน มันยาก บ้านก็รกๆ บ้านรกมากเลย ไม่ได้เก็บเลย โอเค โอเค บ๊ายบาย นี่ต้นเงิน เพื่อนให้มา สงสัยเงินจะเยอะ ถ่ายดูเรื่อยเปื่อย บ๊ายบายนะจ๊ะ